สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะ เจอกันช่วงแดดร้อนช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยนะครับบ้านผมเพิ่งมีแดดเมื่อวานกับวันนี้วันที่สิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยมีแดดแดดถือว่าแรงเลย วันนี้จะพามาดูครับว่าวิธีทำขาโต๊ะปลูกผักสลัดอย่างง่ายอ่ะผู้หญิงก็ทำได้ ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้อง อะไรที่มันยุ่งยากไฟฟ้าไม่มีก็ทำได้ มาดูครับง่ายๆก็แค่วางกล่องเพื่อปลูกผักเนาะ และให้มันแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักไหวแค่นั้นเลยมาดูครับผมทำยังไงอะขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะมาดูครับอันนี้จากปกติผมใช้แบบนี้เนาะ ผมจะให้เขาเชื่อม เป็นขาเป็นเหมือนแบบ อ่าโต๊ะหรือเก้าอี้โรงอาหารอย่างเงี้ยเนี่ยฮะแต่เนี้ย ผมก็จะทำแบบง่ายๆไม่ต้องเชื่อม เราไม่มีที่เชื่อมไม่ต้องเชื่อม เรา ทำเองได้ผู้หญิงก็ทำได้ มาดูครับ <coughs> ง่ายๆสำลักน้ำลายเลยทีเดียว นี่ฮะผมทำแบบนี้ ทีนี้มันจะใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ ผมใช้เหล็กกล่องหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว ขนาดเดียวกันกับที่ผมทำ โรงอื่นๆนั่นเลยครับโรงข้างหลังยาวนั่นก็ ใช้ขนาดเดียวกันหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วแบบนี้ฮะ ทีเนี้ยวิธีการก็คือ ซื้ออิฐบล็อกมา วางทับ จบครับ อิฐบล็อก ของบ้านผมเนี่ย ก้อนละหกบาทเพราะผมซื้อน้อยผมซื้อมาแค่ห้าสิบชิ้นเนาะ อืมผมซื้อมาแค่นั้นเหล็กช่วงนี้ราคาไม่แพงนะครับบ้านผม ผมซื้อ อ่าอันนี้นิ้วคูณนิ้วเนาะ หนา หนึ่งจุดห้า อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท ผมซื้อแค่สี่เส้น อันนี้ก็วางแค่ สองเส้นก็รับน้ำหนักไหวครับแต่ว่า เราก็เน้นทำขาให้มัน ถี่หน่อยก็ประมาณว่า หนึ่งเมตรขาหนึ่งชุดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รับน้ำหนักไหวอยู่ครับทำแค่นี้ มันง่ายแต่ว่า ไม่ว่าเราจะทำขาแบบไหนก็ตาม สิ่งที่ต้องได้ก็คือระดับน้ำต้องให้มันได้ระดับน้ำอันนี้ก็อาจจะให้ คนอื่นมาช่วยหน่อยก็ได้แต่ถ้าเราทำเป็น ก็ซื้อตัววัดระดับน้ำมาวางทาบ ถ้ามันสูงมันต่ำบางทีถ้ามันต่ำเกินเราขี้เกียจ โอ้ต้องมาทำตรงนี้ยุ่งยากมาดูวิธีผมครับ มันนิดเดียวเองผมก็หาเศษไม้เนี่ยมารองด้านล่างเลยอย่างนั้นเนี่ย แค่นี้ เศษไม้รองด้านล่างอันนี้ก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องแบบอุ้ยต้องอย่างนั้นอุ้ยต้องอย่างนี้ ตราบใดที่เราเป็นคนเรื่องมากเราต้องยอมรับตัวเองนะว่าเฮ้ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ สิ่งนั้นนะครับจะทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จกับอะไรเลยเพราะเรามัวแต่ เจ้าตัวมันก็เรื่องมากเราก็ไม่ได้แต่ถ้าอย่างหลักการอย่างของผมเนี่ยก็คือ ทำยังไงก็ได้ ให้มีที่วางกล่องปลูกผัก แล้ว ที่วางเนี่ยก็ต้องรับน้ำหนักได้เนี่ยผมก็นั่งทับ สบายๆครับ เพราะว่า ใส่น้ำไปมันจะหนักแน่นอนเราก็อาศัยทำขาให้มันเยอะหน่อย ทีเนี้ยความสูง ผมใส่สี่ชิ้น มันไม่สูงแต่ว่าผมเนี่ยไอตัวเนี้ยเยอะ ตัวนี้ไปขอตามแผ่นปูนนะครับเขาไว้เทสปูน มันขยะเขาครับ ไปขอเขาเขาให้ครับเขาไม่ขายหรอกเก็บไว้ก็รกครับไปขอเขาเลยเขาให้แน่นอน ก็เอามาแต่ตัวนี้มันหนักครับในอันละแปดโลเลยนะอันนี้ถือว่าหนักเลย ถ้ายังไงเพื่อนก็ซื้ออันนี้สักหลายชิ้นก็ได้ สักหกชั้นมันก็จะสูงประมาณนี้ ก็จะพอดีครับเพราะว่า พอมันสูงมาประมาณนึงกล่องอีกมันก็จะพอดี แค่นี้ฮะ ก็ลองดูนะครับเอาไปปรับใช้ในส่วนตรงนี้ ทำได้ง่ายอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ